สวัสดีครับพบกับม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven กันอีกแล้วนะครับวันนี้ครับนนท์พามาส่งงานที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับบ้านคุณณัฐการนะครับเป็นสระน้ำล้นนะครับขนาด4x6 เมตรครับ ครับด้านนี้นะครับก็จะเป็นด้านหน้าน้ำล้นนะครับด้านยาว6เมตรนะครับปูด้วยจิ๊กซอว์สีดำนะครับกระเบื้องขอบสระเนี่ยเป็นกระเบื้องหินธรรมชาตินะครับตัวขัดหยาบนะครับลายของหินก็จะหายไปแบบนี้นะครับส่วนนอกสระเนี่ยเป็นกระเบื้องหินธรรมชาติสีอ่อน2นะครับตัวไม่ขัดนี่ครับจะเห็นความต่างอยู่นะครับว่า ลายของหินที่ขัดออกไปกับที่ไม่ได้ขัดนะครับจะเห็นความต่างอยู่นะครับ ในสระนะครับก็ปูเป็นกระเบื้องหินธรรมชาติสีอ่อน2เช่นเดียวกันนะครับน้ำที่ได้ออกมาก็จะเป็นสีฟ้าใสแบบนี้เลยนะครับ และด้านนี้ครับจะเป็นที่นั่งนวดนะครับจากุชินะครับ3หัวแรงๆแบบนี้เลยนะครับ ของสระลูกนี้จะเป็นโซนเด็กนะครับขนาดกว้าง1เมตรนะครับแล้วก็มีบันไดทางลงสระแบบนี้นะครับ ก็ท่านใดนะครับสนใจอยากได้สระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้ไว้ในบ้านนะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven ครับ นี่ก็ลากันด้วยสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้นะครับ